โอ้โห2 บวกครับผม นี่2 บวกครับผม2 บวก ผลงานนะผม นี่ บีในกองอยู่ผมเนี่ยขี้เกียจเขี่ยครับผมกระเด็นกระดอนหมดนี่ ดูปลากดปลาดุกด้วยผม
ทั้งนั้นเลย
หวานไป ครับผมวันนี้ก็อรุณสวัสดิ์นะครับผมนี่อันนี้ทีมงาน จะลงไอ้นี่นะผม เวียงแหกัน เดี๋ยวมาดูผลงานผมจะได้ไหมผมหลังจากห่างเหินกันไม่นานนะครับผม เดี๋ยวดูเนี่ยคลองนี่เดี๋ยวลื้อป่ากัน ขึงไปแล้วนะผมเนี่ย
กำลังเดี๋ยวไอ้นันมาพอดี
รางนี่ฮะ
รับข้าวก่อนนะ
ทีมงาน นี่ครับผม ไปเดี๋ยวอีกสักครู่ครับเดี๋ยวลื้อป่าลื้อยางก่อนครับ เห็นงุ่มๆอยู่ในซอกนะผม ไม่รู้ตัวอะไรนะ <laughs> จาน มันทำอะไรอยู่ในป่าล่ะ <laughs> หลังขึงดางนะผมเนี่ย แต่พายังไม่ได้แต่งชุดเลยครับเดี๋ยวลงไปเจอในน้ำเนี่ยนะครับผม ตามหาตัวใหญ่ไซโลกันนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มรื้อป่านะผม นี่เนี่ยเดี๋ยวดูงี้เดี๋ยวรื้อเตียนหมดเลยนะครับผมเนี่ย นี่ดูวิถีโน่น รื้อเตียนเลยครับผมเห็นป่ารก เมื่อกี้ก็ โชว์หน้าโชว์ตาไปแล้วนะอาจารย์ โชว์หน้าโชว์ตาไปแล้วนะ
ไซโล
โอ้โหขนาดเห็นเมื่อกี้นั้นกระโดดข้ามดางไปเฉยเลยนะขึงไปแล้วนะผมแต่ยังไม่ได้ปักหลักนะ ฮะ กำลังจะเอาหลักขึ้นนะครับผม โอ้โหดอกเมื่อกี้ ไปแล้วนะครับผมนนกำลังขึงดัง ไว้เดี๋ยว จะได้ถ่ายไม่ได้อย่างไรเดี๋ยวมาชมผลงานกันเลยนะครับผมเดี๋ยวพานจะลงน้ำแล้วเอาโทรศัพท์ลงไม่ได้ครับ ซ่อมไม่หลายรอบแล้วก็ไม่เรื่องหาปลาในน้ำเนี่ย <laughs> นี่ครับผมลื้อกันอย่างนี้จริงๆนะผมกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะผมจมน้ำบ่อย นี่ครับ เดี๋ยวถาก เปลี่ยนหมดแล้วเห็นหญ้ารกๆเนี่ยครับผมเนี่ยทิวนี้ ไปลุย นี่นะครับผม ก็จะหาปลานี่ ลือผักมาไม่ต่ำกว่า3 ตันนะแต่ละคนน่ะนู่น ช่องนู้นลงแล้วผม เหลือประมาณตัน 5ผักอะ <laughs> ของจริงนะผม นู่นดูพันใหญ่พันใหญ่ กำลังลืออยู่ นี่ กักกันระยะนี้กี่เมตรวะพี่เนา กี่เมตรวะเนี่ย30 เมตรน่าจะได้นะผมเนี่ย ขึงไปตั้งแต่หัวนี่นะผมเนี่ย ขึงยังไม่ได้ตั้งหลักอะไรโน่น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  ในนั้นได้แล้วนะ2 ตัวแล้วเห็นไหมผม นั่นครับได้แล้วครับ เมื่อกี้ปลาช่อนใหญ่โดดสวนไปแล้วนะครับผม <laughs> ยังทำกันไม่ดี ยังไม่ทันขึงหลักเลยครับผมไป นี่ครับบรรยากาศ ตอนนี้ก็ หายใจกันหน่อยๆนะ เรือยาไปประมาณ3 ตันกันเมื่อกี้นี้ <laughs> นี่ นู่นนะผมเป็นทิวยันนู่นนะดูครับเอี่ยมกล็อก ตอนนี้ได้แล้วนะผมนู่นปลาในถุงได้กินได้ปิ้งได้ต้มกันแล้วครับผม โอ้โหจานลีลานะโอ้โห
ผู้น้ำดำปีเลยเว้ยที่มันขึ้นจากดินนะ โอ้ไม่ทันแล้วนี่ตรงนี้
โอ้เมื่อกี้ขึ้นกี้โน่นโน่นเม็ดยังอยู่เลยนะ น่ะเพิ่งปล่อยเม็ดเลยนะ ไปเดี๋ยวชมบรรยากาศกันไปนะครับผมวันนี้ นานๆจะเจอกันทีนะครับผม หาที่ว่ามีเวลาช่วงนี้ <laughs> พี่แนวแต่พี่แนวดักหนูทุกอาทิตย์นะครับผม ได้ทุกวันพี่แนวดักหนูอะ น้ำไม่ลึกนะผมน้ำประมาณ โน่นจานขึ้นเกี้ยวโน่น
มันต้องตัวเมื่อกี้นะ
ต้องให้บุยเมื่อกี้ให้น้ำหมุนเมื่อกี้นะ
ถ้าขึ้นเมื่อกี้นะขึ้นปากขาวจะติดหางหมุนปิ้ว
นู่นครับนาก็กำลังงมนากดไว้กี่ตัวแล้วปรากฏ
ตัวแล้ว
ปรากฏได้2-3 ตัว2 ตัว
ใหญ่อะ
ไซส์ประมาณ3 ขีด 4 ขีด
นี่ไงนี่ตัวเนี่ย
นี่นะผมนู่นเอาแล้วขึ้นมาอีกแล้วครับผม นี่ ผ่านไปลงไปแล้ว เดี๋ยว นี่เดี๋ยวดูนะผม นี่เดี๋ยวก็เบี่ยงไปแล้วนะครับผม น้ำไม่ลึกนะผม
น้ำแค่นี้หวานเลย สามพื้นที่เต็มพอดีเลย
ใช่หวานปุ๊บ
หลุมอย่างเดียวเราหลุมอย่างเดียว
ก็ลาก
เดี๋ยวกู้เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ไซส์โลขึ้นมาชมกันนะผม จะได้ทันถ่ายป่ะแล้วแบตพางก็จะหมดแล้วด้วยไม่ได้ตั้งหลักเลยมาตื่นมาก็มากันเลยนะครับผม โอ้โห
โอ้รถ
นู่นฝุ่นกัดเลยครับผมนู่นไป
นะดูนะวิ่งตัว
นู่นโอ้โหฝุ่นกัดเลยไปตัวนี้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวดู
แล้ว โอ้มันไวมันตื้นนะ
โอ้โหเมื่อกี้ผมก็พักกล้องก็แบตจะหมด แหมจังหวะขึ้นเมื่อกี้นี้ โอ้โห
ทำไมไม่ออกอ่ะ
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับผม
ลูกระวังเอาเสี่ยวใหม่ลูก จับไป กด
นี่กดจานโชว์หน่อยดิจานเนี่ยแต่ไม่ใช่ตัวนี้นะผมว่าเมื่อกี้เนี้ย
ช้อนขึ้นเมื่อกี้
กินน้ำหมุนติ้วแล้วไปคุ้นควักเลยครับผม เดี๋ยวลุ้นกันเดี๋ยวลุ้นกันนี่ปรากฏได้ไปแล้วครับผม เอาแล้วฮะ
อะไร
กับทีมงานนะครับผม สายล่าหนูนะวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกัน จานจ่อยก็ไปทุกที่อาทิตย์แล้วก็ไปที่ก่อนฉางเซา เล่นมาเยอะนะ
200 ตัว
200 กว่าตัวนะผมโอ้โหเต็มกระถังถังไม่พอใส่กันไป นี่ครับผม กดตีนก่อนนะครับ กวักนกกวัก เนี่ยปรากฏมาแล้วนะครับผม นี่ไส้นี้ได้มาหลายตัวแล้วนะนนฝั่งพี่เหนียวฝั่งนู้นนะครับ
งาม เปลี่ยนบรรยากาศมาหาปลาหน่อย
ไม่น่าพลาดได้ตัวเนี้ย ไปกลางจอมเลยเมื่อกี้เนี้ย <laughs> โอเคเดี๋ยวรอมันขึ้นมานะผมเดี๋ยวจะถ่ายถามกับพงกับข้าวกันนะผม สนุกสนานกันไปน้ำไม่ลึกนะผมนี่แต่มันเลย นู้น วัน30 กว่าเมตรนั่นเนี่ย น่าจะกว่านะ ฝั่งนู้นยังไงนะเล่นอะไรกันนะ เอาแล้วครับผมนี่ฝั่งนี้ก็เอาแล้วครับผม เดี๋ยวดูกัน เอาแล้ว นี่ ลุ้นกันไปนะครับผม เรียบร้อยครับผมนี่ เดี๋ยวลงไปใกล้ๆกันเลย รอแป๊บนึงผมมันชันนะผมนี่
อ้าวชูหน่อยชูหน่อย
โอ้โหไหลกันมาเชียว
ปลาดุกอีกแล้วครับ
ปลาดุกนะครับผม นี่ เนี่ยครับผมนี่ เหลืองอ่อยพี่ดีครับผมปลาดุก นี่ครับผม สวยงาม หนุนฝั่งนู้นว่าไงนะเอาจานแห่ขึ้นแล้ว อ๋ออีกผืนนึงครับผมเดี๋ยวลงอีกฝั่ง ไปเดี๋ยวพานลงไปเล่นนะผมพอถ่ายให้ดูกัน เป็นวิธีการเฉยๆนะครับผม <laughs> นี่ครับผมสดๆร้อนๆนี่ ปลากดนะผม หลายตัวอยู่นะเนี่ย มีปลาดุกนะผมเนี่ย โอ้โหโน่นโน่น แนว
โอ้สวยจัง
แนว แนวนี่ โอ้โหงามๆอีกแล้วครับผม ได้กันเรื่อยๆนะผมเดี๋ยวอีกชุดนี้ทำครัวก่อน นี่มีนี่อีกนะผมนี่ โอ้นี่มีชงมาช่อน ไปเดี๋ยวพานทำเครื่องครัวกินข้าวกันก่อนนะครับผม หลุมแล้วครับผมหลุมกันแล้วหลุมแล้ว
โอ้ยเฮ้ยจับหมดเลย โอ้ จริง
เอาแล้วหลุมแล้ว
โอ้ โลกว่าแล้วมั้ง
ฮะ
เลย กิโล3ได้เลย
เฮ้ยเอาแล้ววะ
โอ้ใหญ่เก่งที่หายขึ้นข้อป่านน้ำมันข้า
นี่ผมรุ่นใหญ่ไซโลครับที่ตามกันมา
โต
นี่ลึ
เขาก็บอกโตขึ้นมามักเดียวรุ่น
เอาแล้วครับผม
เราก็ดักจับมึง
มันอยู่ในตาแหมันจะลื่นไง
มันไล่พี่ไล่
ได้ไหมตอนนี้กดตัวแล้วเอาแล้วผม
ได้แล้ว
เดี๋ยวลุ้นกันครับ รุ่นใหญ่ไซโลเนี่ยไงแล้วเนี่ยพี่แนวเฮ้ย
เอาร้อย
ยังอยู่ครับผมยังอยู่
ยังอยู่ยังอยู่ดักห่างไว้โลกว่าโลกว่า
โอ้โห
กระสังไอ้เจ้านั่นตัวใส่ข้างใหญ่เลย
นี่พี่แนว
กระสังใหญ่
พี่แนวชูหน่อยดิพี่
กดตึงเลยวะ
โอ้โห
จับแกดูดิ
เอาจนได้ครับผมนี่เป็นไง โอเคครับผมดูพอพิธีนะครับผม
เสี่ยวนะจับห่างไว้เว้ย
เดี๋ยว ชุดนี้เดี๋ยวเราทำกับข้าวก่อนนะครับนุ่นต้มยำปลากด ตัวที่สวยนะผมเนี่ย นี่ท้องทุ่งนานะผมบรรยากาศนี่ครับผมเดี๋ยวย่างปลาดุกนะผมนี่ปลา ไอ้ในกระชังล่างอีกกระชังนะครับผมอันนี้เอามากินเล่นๆกันก่อนครับเครื่องครัวนี่ เครื่องต้มยำได้แล้วนะผมนี่บรรยากาศโอ้โห signature มากครับผม จันจ่อยจันจ่อย
อะไรเนี่ย
ปรากฏนะผมใส่ผักขะแยง โอ้โห บรรยากาศอย่างนี้นี่จะหาที่ไหนได้ครับผม นี่ครับสดๆจาก บ่อไปเลยไม่ใช่บ่อแล้วคลองธรรมชาตินะผมเนี่ยเดี๋ยว เห็นลกๆงั้นมาเช้าลืนเตียนนะผมเดี๋ยวนู่นอีกห่วงนะผม <laughs>
ไปตอนอยู่ในป่าใหญ่เนี่ย
นี่นะเนี่ย เดี๋ยว เจอกันนะครับบ๊ายบาย
เขาบอกเขาจะเอารถเขาไปลากรถไป
<laughs> ไปแล้วผมนั่นตึงเปี้ยแห่แทบขาดอะเวียงอะ <laughs> นี่ไกลๆนะถ้าเวียงบนฝั่งนี่แห่แทบขาดนะครับผมนี่ไง <laughs> นี่ผมลงไปนะครับผม ผักขะแยง หอมผักขะแยงย่ำฟ้าแรงนะ นี่โอ้โห สุดยอดสุดยอด นานๆได้ออกกันทีนะผม แต่ผมมันนานๆออกนนทีมงานนั่นก็ออกทุกอาทิตย์ <laughs> ล่าทุกอาทิตย์นะผมหนูเหนือ นี่ครับผมย่างปลาครับผม โอ้ยทีเด็ด บรรยากาศอย่างนี้นะผมสดๆหวานเจี๊ยบเนื้อนี่ครับผม ภาพบรรยากาศ มาครับผมจะกินข้าวกัน ต้ม นี่ครับผมปรากฏโอ้โหเด็ดๆเลยครับผม
ทอดไก่กระถายเขาดูมั่งก็ได้นะ
<laughs> มีไก่ทอดด้วยนะปลา นี่ โอ้โหปลาโยงปลาย่างนะผม มาครับผมกินข้าวด้วยกันครับ
ที่ทอดโครงไก่ทีแรกเขาจะสับละเอียดนั่นแหละห้าปามเขาไว้
ทีเด็ดเลย ไปเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวกันนะครับผม สุดยอดเลย
สุดยอดครับ
พี่ยอดไม่อยู่ก็จะให้พี่ยอดกินให้ดูสักคำว่ะ
ต้มยำปลากด จับไปถุงให้
<laughs> นี่ผมบรรยากาศโอ้โหสะเดาเนี่ยครับ อร่อยไหมลูก รูดแจวไปครับผมแล้วก็กดเข้าปากเลยครับผม บรรยากาศ
โอ้พี่ยอดเขาไม่มาเหรอ
สดๆจากสระจากเหมืองเลยจากคลอง นี่ปลาตะขาวนะผมเนี่ย อะไรอะตะเพียนหลังแดงหรืออะไรเนี่ยผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะเนี่ย ตัวทอดนะผมไซส์ทอดเนี่ย ตัวยาวเนี่ยแล้วก็ดูนี่นะผมได้แล้วผมตัวใหญ่ไซส์โลเนี่ย เห็นหรือเปล่าเอ่ย เยอะนะผมในกระชัง กระพงปลากดนะครับผม ปลาดุก ปลาหมอครับผม นะฮะ ครับผมนี่ผลงานของเราปะ สู้ป่ะ เอาแล้วนี่ ผลงานมาเช้านะผมจากลกๆนะผมนน คลองสะอาดยันนู่นนะผมเมื่อกี้ถ่ายผักไปฝั่งนู้นนะผม นี่ หาปลาไปด้วยทำความสะอาดไปด้วยนะผม นี่ครับ เดี๋ยวตัวใหญ่ไซโลกันอีกสัก 2-3 ตัวนะ เมื่อกี้นั่นนะโน่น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 ป๋าจัดอีกแล้วนะครับผม โอ้โห แต่เดี๋ยวพานจะให้ดูอะไรนะผมนี่ มีทีเด็ด โอ้โหนี่โอ้โหเป็นไงครับผม
มาดูครับมาดูครับ
นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูทีเด็ดในกระสอบครับผม นี่ <laughs> เดี๋ยวให้ดูทีเด็ดเลยครับผม เล่นมือฉี่กันไปเลยเหมือนกัน <laughs> เล่นมือฉี่กันไปเลยเหมือนกันตัวนี้ถือว่าคุ้มนะครับผมถือว่าหมานเลย วันนี้นะครับ เดี๋ยวให้ดูในกระสอบ นี่เดี๋ยวให้ดูในกระสอบ ตัวอะไรครับเนี่ย นี่ สภาพนะครับผม โอ้ยนี่ โอม นี่ ดูผม คล่องแท้สภาพคล่องแท้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวพาลงไปเล่นน้ำก่อนนะครับผม นี่สุดยอดครับผม นี่ เอ้า เด็กน้อยตื่นแล้ว อย่าลงนะลูกอย่าลงนะน่ะ โอ้โหคึกคืนกันเลยนะเนี่ยป๋านี่เป็นสายกันเลยนี่อาจารย์จ่อยนะผมป๋าว่าไงนะฝั่งโน้น นี่ โอ้โหเดี๋ยวดูตัวที่เป็นแนวนะผม เอา ใหญ่ป่ะ เนี่ยหูยบอกแล้ว
ต้องใส่กระชังใหญ่อยู่นะ
โอ้โห
ข้ามไปเอาทางโน้นก่อน ข้ามไปเอาทางโน้นก่อน เดี๋ยวไปเอาเองเดี๋ยวพาลูก
โอ้โห ตอนนี้มี2 บวกครับผม ตอนนี้มี2 บวกตอนนี้มี2 บวก
เอาอีกตัวแล้วครับ
เอานี่ครับผมฝั่งนี้เอาโทนไปดิ นางพางเดียวแล้วเรา <laughs> นางพางเดียวแล้วเราตอนนี้ <laughs> โอ้โห2 บวกครับผมตอนนี้2 บวกโอ้
ร้อนร้อน
โห2 บวกครับผม นี่2 บวกครับผม2 บวกโอ้โห
แห้งเอาได้แนว
ใจเลยมันจะ เต็มตีนกูเลยอะไรไม่รู้
โอ้โห2 บวกครับผมตัวนี้
ตัวใหญ่ก็อยู่ในนี้อีกตัว
มี2 บวกแน่ครับผม
มือพ่อ
โอ้โห สุดยอดนะครับผมสุดยอด
อ้อน2 โลตัวนี้2 โล
ตอนนี้มี 2บวกครับผม
เช้าแต่ตรงนี้
โอ้โห
ดูหน่อย
นี่ขนาดปากแหยังไม่ลงพื้นเลยนะเนี่ย <laughs> ดูดิ
เอาไม้กลัวแล้วครับ
เอาโห
มา
นี่กดอีกแล้ว เอาปลาในกระชังมาโชว์กันหรือเปล่าเนี่ยนู่นฝั่งนู้นเอาแล้วปลาเอาแล้วครับผม
เอ้ย หมดตายเลยกู
บันเทิงกันเลยเดี๋ยวพานต้องลงมาเล่นด้วยเดี๋ยว
นี่เปิดอันนี้อนุปชน
กำลังมันเลยครับผม เดี๋ยวผมลงมาเล่นน้ำ
เวลาแค่ตี 2หรือเปล่า
นั่งอยู่ข้างบนจะตัวแห้งแล้วครับผม
เนี่ยเดี๋ยวมามีลมอย่างเงี้ย แล้วก็ถ่าย
นี่นะครับผม
ครั้งแรก
ครั้งแรกนะครับผมถึงก็ต้องหามมันขึ้นนะ
อ้าวอีกกระชังนึง ชังนั้นน่าจะหนักกว่านี้นะ
นี่
อันนี้เอาแต่กระชังกับแห
ปลากด
ดังยังไม่เอาขึ้น
นะครับผมเดี๋ยวค่อยดูนะครับผมกดปลาดุกนะครับผมกระชังแรก
อะไรก็กดไปช่อน
นี่ โอ้โหนี่
เอา
นี่มีช่อนใหญ่นะผมนี่
ป้า
นอนขาวแม่งเลยนี่
ไปน้ำไม่โยนขึ้นไปเลย ปากอะไรนะ
เดี๋ยวนู่น เดี๋ยวพี่ลากมางี้ ไปขึ้นมาเดี๋ยวผม
โอ้เรียกว่าหาปลาจนลืมกินนมกินน้ำกันเลยนะ
โอ้โห
เจอปลาเยอะดิ นี่ว่าไงตัวนี้
ฮะ
30 โล
ตัวนี้ปลาช่อนนะครับผม
บอกถ้าเมื่อเช้าตรงนี้ <coughs> จบที่เดียว
เช้าเราเอาแค่ทำกับข้าว
ข้าวให้มัน
เช้าหาแค่กับข้าวนะครับผม นี่
นี้หนักกว่านั้นหนึ่ง เขานี่
ดูทีมงานนะครับผม โอ้โหนน
เอาแนวนะ
ถึงกับ ทุลักทุเลกันนะ <laughs> กับทีมงานเนี่ย
โอ้
ถึงกับเซกันไปนะ มันเซปลาเซอะไร <laughs> โอ้โหนี่
ตายตอนจับ
บึกบึก
เหม็นเหม็นตาถูกใจ
ทางนี้
มั่วแล้วมึงเข้าเรื่อง
เหม็นแล้ว ไม่ได้
30
เดี๋ยวตีโตก็ไม่ถูก
กระชังละ30 โลนะผมบา
ว้าว
นู่นอีกตัวหนึ่งในกระสอบตัวนึงกิโลสิบ
นี่ นี่
เขาบอกให้ดูไฟ
ไหนพระอาทิตย์
นี่
ไฟบ้านทอง
พระอาทิตย์ จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าก่อนอย่าชี้เดี๋ยวนิ้วกุด
ไฟเหรอ นู่นบอกไอ้ในกระสอบนี้เป็นเหรอ
ครับในกระสอบคุณ
มีพานตัวน้อยมาด้วยนะผม <laughs> เด็กปั้นเด็กปั้น นี่ผมสภาพบรรยากาศ ประมาณ5 ตันนะวันนี้รื้อยาแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวค่อยไปดูผลงานปลานะผม ปลาก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเลยโทรศัพท์ นี่ขึ้นมา นี่อีกตัวนะผมนี่ <laughs> ไซส์นี้หลายตัวนะผมเดี๋ยวค่อยเทกันให้ดูนะผม
บอกให้ไปช่วยจับลูกปลินในบ่อให้หน่อย
นี่ เก็บภาพบรรยากาศไปนะครับผม
นี่นะครับ
เอแล้ว
ไอ้2 โลออกก่อน
นี่
ก็
ไซส์2บวกกระโดดออกไปแล้วก็สวน ใช่ไหมไม่ใช่อะ
ใช่เนี่ยตัวเนี้ยนะว่าใช่ว่ะ
นี่นะ
ตรงนี้อ่ะ
ไม่มีตัวอื่นแล้ว
ไม่มันมีจะมีด่างเนี่ยเป็นแผล
เหรอ
ไปเดี๋ยวค่อยโยนกองมา ปรากฏเนี่ยไซส์งามๆนะครับผม
อีกตัวจอย
ปลามันสด
นี่ของผมเนี่ย
มันอยู่ในกระชังไม่สะใจ
จัดไป เดี๋ยวเขาไม่เชื่อนะ
เขาไม่ให้วิ่ง
เฮ้หมดทั้งนั้นแหละ
ไปวิ่ง F9 ไป
นี่ตัวนี่ผมเนี่ย
แถมนิดเลย
อะไรฮะ
ผลงานนะผม
ได้แล้ว
บานเลยครับนี่
ฮะ
ดูไซส์นะผมนี่ มีในกองอยู่ผมเนี่ยขี้เกียจเขี่ยครับผมกระเด็นกระดอนหมดนี่ ดูปรากฏปลาดุกด้วยผม
ทั้งนั้นเลย
วานไป นี่
เอาเทมาแนว
กับ ทีมงานนะผม
พอได้
พอได้เก็บภาพบรรยากาศ
ไม่แล้วเลยอ่ะ
ถ่ายได้แล้ว
โอเคนะผม
ปลาครับ
ก็เดี๋ยว ลำลากันไปนะผม สำหรับคลิปนี้นานๆผ่านจะออกแล้วน้องว่าไงสุดยอดไหม
แล้วหมายนี้
<laughs> ไปของทีมงาน
นี่กำลังไอ้เทปลาอะไรกันดู
โอเค กับพนายคนป่าเดี๋ยวไปเจอกันใหม่นะผมคลิปหน้าจะมีพานมีโอกาสได้ถ่ายนะผม
ไม่มีปลานิน
หนูเหนือเขาหากันตลอดนะผมทีมงานแต่ว่า ผ่านไม่ค่อยว่างผม โอเคครับผม ลำลาไปแล้วผมสวัสดีครับ
เราจะเอาวิโอไหน
นี่นะผม
เอาวิโอ
นี่ทีเด็ด เดี๋ยวจะบอกโอ้โหไม่เห็นมันอยู่ในกระสอบผ่านก็ไม่ แบตก็หมดแล้วผมนี่
ระวัง ระวังปลาดุก
โอ้ยทีเด็ดไป